ครับเรารู้จักคำว่าเสน่ห์ปลายจวักเยอะแยะมากมายเลยครับซึ่งปกติเราจะคุ้นเคยกับความหมายของคำว่าเสน่ห์เนี่ยก็คือคำว่าน่าหลงไหลหรือชวนให้หลงไหลแต่ว่าทุกท่านทราบไหมครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยคำว่าเสน่ห์ซึ่งเป็นคำสันสกฤตเนี่ยครับมีความหมายจริงๆแล้วหมายถึงความรักนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคำว่าเสน่ห์เนี่ยอันหมายถึงความรักความชอบพอเนี่ยครับและเมื่อมาเจอเจอกับคำว่า science ที่แปลว่าศาสตร์เนี่ยต้องบอกว่ามีความน่าสนใจอย่างมากในวันนี้เพราะว่างานในวันนี้ครับมันเป็นงานของการรวมตัวของคนที่รักนะครับรักในหลายๆศาสตร์ด้วยกันนะครับไม่ว่าจะเป็นวิทยาศาสตร์ก็ดีนะครับศิลปกรรมศาสตร์ดุริยางคศาสตร์ดุริยางคศิลป์นาฏยศิลป์ก็ดีนะครับรวมถึงศาสตร์แขนงต่างๆนะครับมารวมตัวกันโดยเฉพาะอย่างยิ่งนิสิตของเราที่ได้ทำในสิ่งที่เขารักนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆและก็ตอบโจทย์ด้วยครับของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยตามยุทธศาสตร์ของท่านอธิการบดีนะครับ เติบโตรอบทิศโดยมีนิสิตเป็นศูนย์กลางนะครับนั่นนี่เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆครับอีกประการหนึ่งครับที่อยากจะชวนให้ทุกท่านมองก็คือว่า เวลาที่เราพูดถึงความรักเนี่ยครับมันไม่ใช่ตรงพื้นที่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่เป็นเพียงแค่พื้นที่สำหรับคนที่รักในศาสตร์นั้นๆได้มาจัดแสดงความรู้ได้มาเผยแพร่ความรู้ของเขาเท่านั้นนะครับสิ่งที่ไปมากกว่านั้นก็คือว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของคนที่รักการเรียนรู้รักการใฝ่รู้นะครับในทุกๆตารางนิ้วที่ทุกท่านจะได้พบกับ นิทรรศการพิพิธภัณฑ์มากมายของทางคณะวิทยาศาสตร์นะครับรวมถึงพิพิธภัณฑ์อื่นๆนะครับในธีมต่างๆอย่างเช่นของทางสำนักบริหารศิลปวัฒนธรรมที่มาในธีมของเรื่องของ Beauty and the Beast นะครับก็เป็นสิ่งที่จะชวนให้คนที่รักในการเรียนรู้เนี่ยได้แวะเยี่ยมชมนะครับแล้วก็รู้จักในเรื่องขององค์ความรู้ต่างๆที่กว้างขวางมากยิ่งขึ้นและประการสุดท้ายที่มีความสำคัญมากๆเลยครับก็คือว่าความรักในที่นี้เนี่ยคือความรักของการปลูกฝังผู้ที่จะเรียนรู้นะครับเรากำลังสร้างความรักให้คนรักในศาสตร์ต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นทางวิทยาศาสตร์ก็ดีทางศิลปกรรมศาสตร์ก็ดีนะครับศาสตร์หลายๆแขนงตรงนี้นะครับก็เป็นพื้นที่ที่ปลูกฝังให้คนรักในการเรียนรู้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า พื้นที่ตรงนี้ครับอยากจะชวนทุกท่านมาลองดูว่ามีกิจกรรมเยอะแยะมากมายเลยไม่ว่าจะเป็นของทางสำนักสถาบันทรัพยากรทางน้ำนะครับ ทุกท่านจะได้พบกับสิ่งที่เป็นแมงกะพรุนที่เรียกว่าเป็นแมงกะพรุนหัวคว่ำนะครับอันนี้ก็เป็นอันหนึ่งที่มีความน่าสนใจมากๆนะครับรวมถึงกิจกรรมนิทรรศการที่หลากหลายนะครับรวมถึงการแสดงของทางคณะศิลปกรรมศาสตร์ด้วยนะครับซึ่งพื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ของทุกคนทุกเพศทุกวัยนะครับและเป็นพื้นที่ที่จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยเนี่ยตั้งใจโดยโดยเฉพาะยิ่งคณะวิทยาศาสตร์นะครับจัดตรงนี้ขึ้นมานะครับผมคิดว่าไม่ว่าทุกท่านเนี่ยครับจะก้าวมาในงานนี้ด้วยความรู้สึกอะไรนะครับแต่ว่าเมื่อท่านก้าวเดินออกไปจากงานนี้ท่านจะ เต็มไปด้วยความรักนะครับและอิ่มเอมอิ่มเอิบไปกับความรู้นะครับต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงสามวันนี้นะครับและสามวันนี้คิดว่าจะเป็นความรักที่ท่านจะประทับใจตลอดไปนะครับก็ขอให้ทุกท่าน ชื่นชมนะครับและได้เรียนรู้และได้รักในศาสตร์ของงานวันนี้นะครับขอให้ทุกท่าน enjoy กับเสน่ห์ Science ครับ
ถึงแผ่นดิน อันแสนฮักแพงของประชาลาวผู้อาหารยังมีสาวสวยงามเหลือเกินเชิญแม่เชิญ ให้ทหารพนักงานทั่วหน้า เชิญมาแวยามสาวเสียงกวางมาแวเบิ่งจับมือจับวัน เมื่อหดยามเอาในนาเขียวงามโต ป่ามาซอยให้สาลีเขียวทั่วโนนฟู ไทยก็ยอมว่าสาวบ้านเฮาจังแม่นเก่งแท้นา เฮ็ดนาก็ได้ไปลำเลียงก็เก่งสาวเสียงกวางจิตใจปลอดใส ดำน้ำยวนความเล่นไหล อยู่กองห่มแปดลงพักวีวอนหน้าคอนตอนแม่สาวกองลอนแห่งกองห้อยติดตองมิลีแปดรวมฝึกแห่วิชาทหารเพื่อต้านทานอัครนากา เมลีกา โอ้ สาวเสียงกวางสาวบ้านเฮา สมชื่อเป็นหญิงหนุ่มลาวลีลาอาถรรพ์สมเป็นลูกหลานของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินอยู่เมืองลาว แม่สาวเสียงกวางหน้าสวยตาดำดำก็คงจริง
พิธีกรพิธีกรพิธีกร
สาวเสียงกวางสาวบ้านเฮาสมชื่อเป็นหญิงหนุ่มลาวลีลาอาถรรพ์สมเป็นลูกหลานของประชาชน เหมือนนกแอ่นบินที่เมืองลาว แม่ หน้า แย้มแจ่มใส ร่วมก้าวไป
ต้องกดดัน
<laughs>